หวีสองอัน
อืม เอารีบทำยุกยิกยุกยิก นั่นอ่านว่าอะไร7 โมงมอโอโมโมงอโมง ให้แม่เป็นใคร
แม่อุ้ม เป็นคุยาเบียบ
อ้าวไม่ให้ไม่เป็นแม่เหรอแม่ก็เป็นแม่ดิ
แม่เป็นคุยาเบียบ
งงงงให้แม่เป็นครูอ้อยไหม
อีเป็น
ทำไมอ่ะ
แม่อุ้มเป็นแม่อุ้ม
อ้าวให้แม่อุ้มเป็นครูหวานได้ไหม
ไม่ เป็น
อ้าวแม่กับครูหวานใครใจดี
แม่อุ้ม
แม่ใจดีเหรอ แม่ใจดีหรือแม่ใจร้าย
แม่ใจดี
นั่งดีๆนั่งดีๆ